Sorry ass D J.
สวัสดีครับผมปอปอพลังโมครับไม่เจอกันนานนะครับ วันนี้เอาคู่กายลำใหม่มาครับนี่ครับ มินิชักสามเก้าครับปีกสี่สิบห้าโรลเลอร์ ปีกจะเป็นขยับได้ครับขยับช่องได้ อันนี้มาริมสุดนี่ก็ยางอ่อนหน่อยครับ ถ้ายางมันเริ่มใช้นานๆเริ่มนิ่มๆก็มาใส่รูแรกครับก็ได้แข็งๆปีกสี่ห้าครับโรลเลอร์ นี่ครับ ลำเดียวครับท่อนเดียว ยาวเมตรทั้งลำยาวเมตรยี่สิบครับ ทำไว้ใส่รถครับผม ผมใช้ หัวพอก เจ็ดเซนครับ ดอกสามจุดแปดยาวสามห้า ไม่รู้ว่าจะได้ปลาป่ะไม่รู้ครับมาเอามาเปิดตาครับนี่ครับ นี่สวยๆฝั่งนี้ก็พีเอ้ยฝั่งนี้แก่นครับแก่นดำ ฝั่งนี้ก็พีขาวครับ แต่ตอนนี้ประเด็นครับข้างหลังผมครับดำปีเลยครับมืดตื้อเลย จะโดนฝนไหมเนี่ยแปดโมงแปดโมงห้าที ฝากกดไลค์กดติดตามครับช่องปอพลังโมไป ไปดูกันว่าเราจะได้ปลาไหมวันนี้เอามาเปิดตา ป้าย นี่ครับเป็นฝูงนี่ว่า เปลี่ยนไกเอ้ยเปลี่ยนยางครับ แต่ยางลึกครับโดนเลยครับนี่ครับเปลี่ยนยางใส่ยางตัวนี้ครับ ตัวที่สองครับตัวแรกยิงถ่ายไม่ทันครับ นี่ไง ขยับยางครับครั้งแรกยางอยู่เส้นนอก มันอ่อนครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ตุ๊บนี่ นี่ครับ นี่ ถ่ายสวยครับ ตัวแรกถ่ายไม่ทันครับ มันลงไว ตัวที่สองโดนหาง ล่องมันเป็นฝูงเหมือนกัน นี่ครับเมื่อกี้ยางอยู่เส้นอยู่เลนนี้ มันยิงไกลๆแล้วมันมันอ่อนครับ เลยขยับมา อันอันแรก แต่นี้แข็งเลยครับ แข็งเป๊กเลยครับ จำหน่ายครับผมปีกสี่ห้าโรลเลอร์ สนใจทักได้ขายของนิดนึง พอปิดเปิดกล้องปุ๊บมันก็จะหาย มันเป็นเรื่องธรรมดามาก นี่ไง ข้าม
ไม่แรงนะ
ข้ามมันขับไม่แรงยังข้ามต้องยิงต่ำกว่านี้ว่ะ นี่ไง
ไม่โดนด้วย
เฮ้ย
ผมบอกอย่าเอาปืนเก่าไปยิง
อะไรวะลอยไปที่ผิว เรียบร้อยตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ โดนสิครับ เผื่อเยอะจริงๆ โดนแล้ว วันนี้จะลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนยางดีกว่าวะ ลองอยากใช้ยางสิบสามรูสามมั่ง เดี๋ยวเราจะลองใส่ยาง สามรูสามสมใจครับ เดี๋ยวลองดู อึ๊บ แค่ลองครับอยากลองครับอันนี้มันก็แรงอยู่แล้ว แค่อยากลอง มันก็แรงอยู่แล้วตัดสิบหกกับตัดสิบห้าครับ สีม่วง ตัดสิบห้า สีเขียวนี่ตัดสิบหก ดูที่มันจะแรงไหมไม่เคยใช้ครับอยากลอง อยากลองต้องลองมันมันนิ่มๆไม่รู้ว่า <laughs> ฮะมันมันนิ่มๆไม่รู้ว่า เออ เฮ้ยมันนิ่มอ่ะ นิ่มกว่าสีสีม่วงอีกอ่ะ สีม่วงดูแข็งกว่าวะ เออเดี๋ยวลองลองยิงหน่อยครับ อยากลองครับแค่อยากลอง ผมจะลองยางเขียวอยู่เนี่ย ยิง one two three จบ ตามเนื้อผ้า จับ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 
เห็นน้องนะน้องแนวสายผมไหม
เห็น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 
ไกลแล้ว ไม่ใช่ตัวนอน
ตัวนั้นก็โดนนะ โอ้ยางไม่ดีเลย
เห็นเถอะ
ยางนิ่มจัดเลยอะ
ให้ยิงอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่
ตัวนั้นก็ตัวนั้นก็ใหญ่
มันใหญ่กว่า
เฮ้ยใหญ่เดี๋ยวเปลี่ยนยางก่อนแค่ลองครับแค่ลอง ไม่ work อะ เดี๋ยวขอเป็นไปม่วงเหมือนเดิมดีกว่า อือหือมองไม่เห็น เฮีย เฮียเรื่องขึ้นต้นไม้อ่ะ เฮ้ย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  โดดมองไม่เห็นนี่ ตัวเล็กเนี่ยเดี๋ยวมีตัวใหญ่ขึ้น ไซส์ห้าหกโลอ่ะ
โดชโดลายพอยต์เลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวพูดตรงนี้
อืม โดนไหมล่ะโดนไหมล่ะโอ้โหขึ้นช้าดิ เฮีย ต้องยิงลึกกว่านี้อีกหน่อยนึงลูกมันแล้วอยู่ต่ำไง
ที่เรายิงกายเดี๋ยวผมยิงชโดเอง ชโดน่าจะง่ายกว่าวะ
ก็จริงอยู่อะ ชโดน่าจะง่ายกว่า มันจีบหลายรอบแล้วชโดอะ
ดูว่าเลื้อยด้วยเหรอครับ ผมเห็นตอนเลื้อยแล้วไง
เธอ เออเหมือนกันผมเห็นอย่างนั้นแหละ ผมเลยไม่ยิงถ้ายิงบ่อยๆอย่างมันอันนั้นเว้ย แต่คุณดูนะมันจะมีใหญ่ๆกันนี้นะชโดชโดไอ้ปนินอะนั่นน่ะเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
ไอ้ชื่อนี้อันนี้อันนี้ไวไวขึ้นไว
ไอ้ไอ้กายไอ้กายไอ้กาย
นี่ตัวเดิมใช่ไหม
ไม่ใช่ มันเริ่มเริ่มแหย่งแล้วเนี่ยผมถึงไม่ค่อยอยากยิงมันไงแต่ไม่ชัวร์
ก็กระบะมาแล้วเอาเอาบันไดมา
เฉียดตัวใหญ่ด้วยเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ยไอ้เหี้ยข้ามหัว
มาแล้วนี่เหรอ
ปะปะปะนินปะนิน มามาผิวเลยไอ้สัตว์ยิงข้ามหัวกูไอ้ควายเอ้ย
ยางมันแรงไป
อืม อืม เรียบร้อยสิ อือหือ เอาเอาเอา โอ้ย หัวแตกดิ ตัวใหญ่อยู่นี่นึกว่าตัวไม่ใหญ่ อุ้ยใช้ได้นี่ ตัวสวยครับ ยอด แรงไปครับเดี๋ยวขยับรูหน่อย ไปรูสุดท้ายดีกว่า ขยับไม่ยากครับ อืม นี่ครับ ขยับมารูสุดท้ายแล้วเมื่อกี้ไต่รูนี้ไต่รูนี้ แรงขึ้นไปครับ มันดีอย่างครับมันขยับได้ครับ ใช่ไหม ใช่ไหมครับนะ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ครับ ตาย ตายเลยครับ ยิงเข้าหัวครับปลาสลิดครับ หลับ รอตั้งนานครับ อืมโดนครับ มาเป็นฝูงเหรอ ปลาล่องตอนเย็นเหรอสวยสวยอยู่ จัดไป ตัวใหญ่ไหมนะ โอ้ โอ้ อะไรอีกแล้วล่ะ เฮ้ย ครับผมได้เวลากลับบ้านแล้วครับ สี่โมงเย็นแล้ววันนี้หาปลาไม่ค่อยได้ครับไม่ค่อยเจอปลาครับประเดิมปืนใหม่ไม่สวยครับไม่ค่อยเจอปลา เจอน้อยมากครับนี่ครับ
ก็ปืนใหม่นะ
<laughs> นี่ครับ ได้ปลา หกตัวเลยครับ ไม่ค่อยเจอปลาครับนี่ครับ มินิมินิ ชักสามเก้าครับนี่เดี๋ยวดูฝั่งนี้ครับดูฝั่งนี้อึ๊บเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก่อนนี่เป็นคนละสีกันนะครับ คนละสีกัน แจ๋วเลยครับ อย่างดีครับผมยังได้ปลา ฝากกดไลค์กดติดตามครับช่องเราปอพลังโม ไปกลับบ้านครับ